วันนี้ผมจะสอน ขั้นแรกเราก็เปิด PowerPoint ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ ฉากอะไรก็ได้นะครับ ที่เรา จะนำมาเป็นฉากนะครับ เสร็จแล้วก็ นำไปวางตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ฉากมาแล้วเราก็แต่งฉากให้มันดูดีนะครับนำภาพที่ เซฟไว้แล้วก็คือกระสือภาพกระสือสาวนะครับ ที่ ได้วาดเอาไว้นะครับ ก็แทรกภาพนะ มาแล้วนะครับ ภาพกระสือเป็นภาพ มันก็เป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับ ภาพนิ่งธรรมดา เสร็จแล้วเรามา ตัดฉากออกก่อนนะครับ เราไปครอบนะครับ ครอบตัด หลังจากนั้นเราก็จะ เอาฉากสี ม่วง สีชมพูตรงนี้ออกนะครับ เราก็จะ กด คุม พื้นที่แล้วก็ไปที่ รูปแบบตรงนี้นะครับ รูปแบบ ไปกดรูปแบบปั๊บนะครับ มันก็จะมี ตรงนั้นเอาพื้นหลังออกนะครับ ตรงนี้เอาพื้นหลังออก แล้วก็กดปึ๊บ มันก็จะมีเมนูให้เลือกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้บวกลบแล้วก็บวกลบแล้วก็เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกดที่ ลบตรงนี้นะครับ กดลบปุ๊บแล้วก็นำมา กดตรงนี้นะฮะ กดแถบสีม่วงทั้งหมดเนี่ยนะ เราจะเอาออกนะ ก่อนที่เราจะเอาออกเราก็ต้องปรับ ข้างในนี่ให้มันเรียบร้อยนะ เดี๋ยวมันจะตัดเอาส่วนที่เป็น ที่เราต้องการใช้ออกนะครับ ตรงด้านล่างนี้นิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา ดินสอเมื่อกี้เนี่ยมาคลิกตรงนี้นะคลิกตรงนี้คลิกตรงสีม่วงเนี่ยนะฮะ ตรงไหนก็ได้ พอคลิกปั๊บเนี่ยเราก็ไป คงการเปลี่ยนแปลงไว้นะคนการเปลี่ยนแปลงไว้ก็คือเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับกดปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วก็ ภาพการ์ตูนตรงการ์ตูนของ กระสือสาวตรงนี้ก็จะไม่มีฉากแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งฉากตรงนี้นะ เราจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนก็ เรียกเอาตรงนี้นะครับ ตอนแรกเราจะ ทำตากระพริบก่อนนะครับทำตากระพริบ เอาขยายใหญ่ๆนะ ตรงนี้นะครับเราขั้นแรกเราก็จะ ไปดูแถบเมนูข้างบนนะครับ แล้วก็ไปที่ แทรกก่อนแทรก ไปที่แทรกแล้วก็ไป รูปร่างตรงนี้นะครับเราก็จะนำรูปร่าง แถบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรทั้งหลายแหล่ที่เขามีไว้เราก็จะเอา สี่เหลี่ยมนะครับมาคุมพื้นที่ตาตรงนี้นะ แล้วก็ ไปเปลี่ยนแปลงฉากตรงนี้นะฮะฉากที่ตาตรงนี้แล้วก็ไปกดที่ เพิ่มเติมสีนะฮะเติมสีแล้วก็กดไปแล้วก็ไปกดที่ว่าที่ไม่เติมสีนะครับแล้วเราก็จะเห็นดวงตาตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะ เอาวงกลมวงดีตรงนี้มานะฮะวงมา แล้วก็เอามาลากทับตาตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ ทำเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับ อาจจะเป็นสีดำหรือสีขาว เอาสีขาวเนี่ยฮะเอาสีขาวแล้วก็ Copy วางนะครับ Copy วาง Copy วางตรงนี้แล้วก็ มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ จัดกลุ่มก่อนนะครับจัดกลุ่ม แล้วก็กดคลุมดำทั้งหมดนะตรงนี้นะ คลุมดำตรงนี้นะกด คอนโทรลไว้นะ กด control ทั้งสี่เหลี่ยมแล้วก็ ตานะครับตาสองดวงนะครับ แล้วเราก็จัดกลุ่มก่อนนะครับจัดกลุ่มก็ไป ที่ รูปแบบนะครับ รูปแบบตรงนี้นะ รูปแบบไปที่รูปแบบ ปื๊ด มันก็จะไปที่จัดกลุ่มตรงนี้นะฮะจัดกลุ่ม ไปจัดกลุ่ม พอจัดกลุ่มปั๊บมันก็จะจัดกลุ่มให้เราแล้วตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะไปภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะฮะ กดปึ๊บ แล้วก็ มาที่ บานหน้าต่างนะฮะบานหน้าต่าง ภาพเคลื่อนไหวนะตรงนี้ กดปึ๊บเราก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะหน้าต่างตรงนี้เพื่อ ใช้คอนโทรลเวลาอะไรทั้งหลายเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ ไปข้างล่างสุดเลยนะครับไปข้างล่างสุดไปที่ ลักษณะ พิเศษ เน้นเพิ่มเติมนะครับกดปึ๊บนะเราก็จะ มันก็จะโผล่ เมนู ตรงนี้ขึ้นมานะเพิ่มลักษณะพิเศษตรงนี้นะครับแล้วเรา ก็ไปกด เลื่อนขึ้นก่อนกดกระพริบนะครับ กดกระพริบแล้วก็กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตาตรงนี้กระพริบนะฮะ กำหนดเวลา ตรงนี้นะ ไปที่เริ่มก่อนนะเริ่ม ตรงนี้นะครับ เริ่ม แล้วก็คลิก ที่เริ่มตรงนี้แล้วก็ไปคลิกที่ กับ ก่อนหน้านี้นะครับกับก่อนหน้านี้ การกระพริบก็ใช้เวลา1วินะแล้วก็ หน่วงเวลานี่ใช้ 0.25 นะครับ 0.25 วินะครับ หลังจากนั้นเราก็ไป ตั้ง ไปกำหนดเวลานะครับไปกำหนดเวลาเราก็กด ที่หน้าต่างตรงนี้ที่เรา กดมาเมื่อกี้นะครับหน้าต่างตรงนี้เราไปกดที่ ศรชี้ลงข้างล่างตรงนี้นะ กดปุ๊บมันก็จะ โผล่เมนูนี้ออกมาให้เราไป การกำหนดเวลานะครับการกำหนดเวลาตรงนี้ กดปุ๊บเราก็จะ หน้าเมนูนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วให้เราไปที่ทำซ้ำนะครับทำซ้ำ ตรงนี้มันบอกว่าไม่มีให้เรากดศรชี้ข้างล่างนี้นะกดปั๊บ แล้วเราก็ไปกด จนกระทั่ง สิ้นสุดภาพนิ่งนะครับกดปุ๊บแล้วก็กดตกลงนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะกระพริบให้เราดูนะครับเราจะดูตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลอง ทดลองดูนะฮะ มันจะกระพริบให้เราดูตรงนี้นะครับ ตาจะกระพริบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำให้ลิ้นแลบนะครับ เราจะเอาเส้นมาวาดรูปลิ้นนะ เส้นโค้งตัวนี้นะเส้นโค้ง วาดแล้วนะครับวาดรูป โอเค นะครับ เราได้แล้วเราก็เปลี่ยนสี เอาสีให้มันเหมือนกับข้างนอกนี้เอาสีนี้ก็แล้วกันเอาไม่มีเส้น ไม่มีเส้น หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็จัดกลุ่มนะฮะจัดกลุ่ม คลิกจัดกลุ่ม รูปแบบ กดรูปแบบแล้วก็ไป จัดกลุ่มนะฮะจัดกลุ่มตรงนี้ แล้วก็จัดกลุ่มนะ แล้วเราก็จะได้กลุ่มตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะไป ภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ไป เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะแล้วก็ไป เน้น ลักษณะพิเศษเน้นเพิ่มเติมนะตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปที่กระพริบนะกระพริบ แล้วก็ตกลง เสร็จแล้วเราก็จะ ได้ภาพตรงนี้นะ แล้วมันจะแลบลิ้นให้เราดูไหมนะเราจะทดลองดูนะครับ ตรงนี้เรากดไม่ เอาเส้นรอบนะครับไม่เอาเส้นกรอบนะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วเราก็ไป ทดลองดูนะครับทดลองดู ครับหลังจากที่เราทำลิ้นเสร็จแล้วเราก็จะทดลองดูนะครับว่า มันจะ แลบลิ้นและก็ เคลื่อนไหวไปได้หรือไม่นะครับ ก็ เคลื่อนไหวแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ การ์ตูนกระสือสาวตรงนี้ Copy แล้วก็วางประมาณสัก 2-3 ตัวนะครับ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ กับขั้นตอนต่อไปเราจะนำ กระสือที่เรา Copy ไว้ตรงนี้มาวางไว้ ครับ สำหรับตัวต่อไปมันก็จะใช้หลักการเดิมทั้งหมดนะครับ หลักการในการทำภาพเคลื่อนไหวนะครับทำเหมือนอันดับแรกนะครับ เราก็จะนำมาไว้ประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับติดตามชมกันต่อไปนะครับ ตลอดเวลามันจะมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาอีกสักตัวหนึ่งนะครับอีกสักตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้นะตรงกลางนะครับ เอามาอีกตัว ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่า วิดีโออันนี้ก็คงจะสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับผู้ที่กลัวผีนะครับ ก็ ความสนุกสนานเพลิดเพลินในการทำคลิปนะครับ แต่ที่จริงก็คือการนำเสนอ การสร้าง animation นะครับเกี่ยวกับการเอาภาพนิ่งมา เป็นภาพ เคลื่อนไหว นะครับ ต่อไปเราก็จะ สร้างสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ให้มากกว่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชม คลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ